รายการพบสถาปนิกผมวิชัย จิตต์เสรีนะฮะยังอยู่ในซีรีส์การตรวจงานด้วยตัวเอง มาถึงผนังยิบซ้ำบอร์ดนะฮะผนังยิบซ้ำบอร์ดเนี่ยมันมีผลดีนะฮะคือมันเป็นผนังที่เบาสามารถติดตั้งได้ง่ายเป็นงานแห้งนะฮะ แล้วก็สามารถ ทนเสียง กันเสียงได้โทษฮะกันเสียงได้กันความร้อนได้ดีนะฮะสามารถต่อเติมก็ไม่เพิ่มน้ำหนักนะฮะในส่วนที่เราต่อเติมแล้วก็ ย้ายได้นะฮะรื้อเลอะก็ดีกว่าก่ออิฐเยอะเพราะก่ออิฐเนี่ยเป็นงานเปียกต้องฉาบต้องอะไรทุบทบเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่นะวิธีการติดตั้งเนี่ยนะฮะก็โดยใช้ สังกะสีชุบ เหล็กชุบสังกะสีโทษทีฮะเป็นรูปตัวยูนะฮะ หนาประมาณ55มิลลิเมตรนะฮะขนาด76คูณ32มิลลิเมตรนะฮะยิง expansion bolt คือ bolt สำหรับยิงเข้าไปในปูนโดยเฉพาะนะฮะยึดที่พื้นนะฮะแล้วก็ข้างบนฝ้าเพดานนะฮะเสร็จแล้วก็ใช้ตัว C นะฮะตัว C เนี่ยเป็นตัวตั้งนะฮะทุกระยะ60เซนติเมตรนะฮะตัวนี้เนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ยิบซ้ำบอร์ดขนาดประมาณหนา 12-15 มิลลิเมตรนะฮะ ปูเข้าไปได้เลยนะฮะเสร็จแล้วฉาบรอยต่อด้วย ปูนของยิบซ้ำโดยเฉพาะแล้วท่านก็สามารถทาสีนะฮะจะติดวอลเปเปอร์จะติดอะไรได้หมดนะฮะติดอย่างอื่นได้หมดนะแต่ควรระวังนะฮะยิบซ้ำบอร์ดเนี่ยไม่สามารถใช้ในส่วนที่เปียกได้โดยเฉพาะภายนอกรอบบ้านเนี่ยห้ามใช้นะฮะแล้วก็ส่วนห้องน้ำนะฮะจะไปบอกว่าติดกระเบื้องไม่ได้นะฮะเพราะน้ำซึมเข้าไปปุ๊บก็จะยุ่ยจะเสียหมดนะฮะถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะฮะเชิญ inbox เข้ามาได้ครับขอบคุณครับ